โอ้ไฮและใช่สวัสดีครับตอนนี้คือผม DoYumMySTar นะครับตอนนี้อยู่เกมชื่อว่า BlueArchive นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวทางด้านของตัวละครนะครับผมอย่างน้องมุสึกิจังชุดปีใหม่นั่นเองนะครับผมก็เย้ อย่างน้อยเราไม่ได้อารุมารีวิวนะก็ได้น้องมุสึกิจังมารีวิวนะครับผม <laughs> ก็โดยส่วนตัวแล้วก็น้องมุสึกิจังก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมโดยเฉพาะเจ้าบอสล่าสุดอย่างเป็นโรลอสซิล่านั่นเองนะครับผม โดยทางด้านของตัวน้องมุสึกิจังจะมี skill อะไรบ้างก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โดยทางด้านของน้องมุสึกิจังนะครับผมก็ เป็นตัวละครที่กระสุนฟ้านะครับผมน้องใช่ครับน้องเป็นตัวละครกระสุนฟ้านั่นเองนะครับผมแล้วก็มีเกราะป้องกันสีเหลืองนะครับผมโดยที่น้องมุสึกิจังนะครับผมเราจะมาดูที่ skill กันเลยนะครับผมว่ามี skill อะไรกันบ้างนะครับผมในการใช้งาน แล้วก็เรามาดูที่ skill หนึ่งเลยดีกว่า skill ทางด้านของ EX นะครับผมเป็น skill ที่ น้องมุสึกิจังนะครับผมจะทำการปล่อยจรวดไปใส่ศัตรูนะครับผมเป็น AOE ลูกพัดนะครับผมซึ่งเป็น AOE ที่กว้างมากๆนะครับผมแล้วก็ทำ damage แบบหมู่นะครับผมเยอะมากๆนะครับผมใช้คอสถึง2นะครับผมก็คือน้อยมากๆนะครับผมค่อนข้างที่จะเป็น skill ที่ค่อนข้างใช้ได้ระดับหนึ่งเลยนะครับผมในการเล่นบอสเป็นโรลอซิล่าส่วน skill ต่อไปนะครับผม skill นี้ เป็น skill น้องจะทุกๆ50วินะครับน้องจะทำการปล่อย ทางด้านของ พลุนะครับผมเป็นพลุยิงแบบเหมือนจรวดเลยอ่ะปิ้ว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 อ่ะ ซึ่งเจ้าพลุนี้นะครับผมจะสอดคล้องกับ skill นี้นะครับผมโดยพลุนี้นะครับผม เมื่อ เราใช้ ulti ใช่ไหมครับผมเมื่อเราใช้ ulti นะครับผมเราจะได้พลุมาประมาณ6ชิ้นนะครับผมก็คือ6 stack นั่นเองนะครับผมโดยแต่ละ stack ของพลุนะครับผมก็จะเอามายิงกับ skill นี้นั่นเองนะครับผมโดย skill นี้จะยิงเป็นจรวดออกไปเลยนะครับผมแบบรัวๆนะครับผมแล้วความแรงก็ขึ้นอยู่กับจำนวนพลุที่ถืออยู่นะครับผมของน้องมุสึกิจังนะ แล้วก็อันนี้เป็น buff damage นะครับผมก็เป็น base attack นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็ อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับผมเมื่อเราใช้ skill EX นะครับผมน้องมุสึกิจัง จะทำการเสกพลุมาจำนวน6ชิ้นนะครับผมแล้วแต่ละพลุจะเพิ่ม damage เป็น stack นะครับผม แล้วก็เพิ่ม stack นะครับผมเพื่อที่จะเอามายิงกับ skill นี้นั่นเองนะครับผมก็ทางด้าน skill การใช้งานก็ ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวก็เราไปดูกันเลยนะครับผมว่า gameplay จริงๆน้องมุสึกิจังเป็นยังไงนะครับผมเอาไปเล่นยังไงได้บ้างนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูกันเลยครับโอเคครับเราก็มาดูการใช้งานทางด้านของน้องมุสึกิจังเลยนะครับผมก็โดยที่ด่านนี้นะครับผมก็จะเอามา test น้องมุสึกิจังนั่นเองนะครับผมโดยน้องมุสึกิจังนะครับผมเป็นตัวที่อยู่ back นะครับผมก็ นี่เลยมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมเราจะมา buff damage นะ buff damage ครับปึ้งเขาให้ สังเกตได้เลยนะครับว่าน้องมุสกิจันนะครับผมใช้คอร์สแค่2เองนะครับผมย้ำนะครับว่าแค่2นะครับผมแล้วดู skill สิฮะ มันกว้างมากๆนะครับผมกว้างจริงๆนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองยิงดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะ นี่อีเน่อีเน่ดูนะโอ้โห แก skill cost 2นะครับผมแต่ พลังทำลายไม่ใช่เล่นๆเลยนะครับผม ค่อนข้างที่จะแรงนะครับผมแล้วก็ มีเขาเรียกอะไรมีคอร์สที่ใช้ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมค่อนข้างเป็นหนึ่ง skill ที่ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผมท่านเนี่ยแล้วก็เมื่อกี้สังเกตไหมครับว่าน้องมุสกินะครับผมจะทำการยิงพลุไปทั้งข้างหน้านั่นเองนะครับผมโอเคเราจะมายิงลูกที่2นะครับผม เห็นไหมใช้ได้เรื่อยๆเลยนะครับผม skill คือดูดิเห็นไหม เก็บเคลียร์ wave ง่ายมากๆนะครับผมทางด้านของน้องมุสกิจังนะครับผมต่อมาครับกับตัวละคร กระสุนฟ้านะครับผมเจอเกาะฟ้ามั่งนะครับผม โอเคเราจะลองยิงไปเลยฮะ อีเน่อีเน่บรูเป็นไงอุ้ยตายเกลี้ยงฮะแค่คอร์ส2ฮะประหยัดคอร์สไปเยอะเลยนะครับผม โอเค เราจะให้น้องมุสกิเป็นนางเอกนะฮะฮิวเดี๋ยวเราควรจะฮิวน้อง <laughs> นัตสึสิ <laughs> ฮิวผิดตัวฮะ แซ่บหลาย บอกเลยเรานี่เรา buff ตัวเดียว นี่ไงโอ้สุดยอดไปเลยฮะนี่บอกเลยดูระยะนี้นะครับผมยิงไปเลยฮะดูบังเกอร์ดีๆนะครับผมบอกเลยว่าบังเกอร์ขึ้น reset นะครับผมแต่ยิงแตกหมดอ่ะผมบอกเลยตูม บอกเลยนี่อยู่ด้วยไหม น้องยิงพลุใส่ด้วยนะครับผมเมื่อกี้โอ้โหบอกเลยรุนแรงจริงนะครับผม จัดไปเลยคาริน พิว ยี่ไหมแรงมากนะครับผมหมายถึงคารินนะแรงมาก ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวน้องมุสกิจังนะครับผมเป็น น้องเป็นตัวละครที่มีนิสัยขี้แกล้งมากๆเลยนะครับผมแกล้งแม้กระทั่งยันตู้กาชาที่ผมกดนะครับผมนี่ <laughs> น่าจับลงโทษจริงๆเลยให้ตายสิ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ สำหรับน้องมุสกิก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมแต่ก็ใครที่กดตู้น้องมุสกิไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะครับผมรอ rerun ได้เนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับส่วนคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปช่อง DoYumMyStar ได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับผมที่ช่อง DoYumMyStar เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
私の勝ちだよ。